บ่ละ ก็ไม่เฮ็ดทำความสะอาดอยู่นี่อ้อมนี่ก็พอยังไหวน่ะ
อืม
โอ้มีหยังบ่ล่ะปู
จากแล้ว บ่ได้บ่ได้ย่างมาลอดโดนล่ะ
ลองจินตนาการมึงด้วยเหรอปู
โอ้นี่ เดี๋ยวว่าสิพ่นไงสิเรื่อยดิ
ครับ
คือสิเร็วแต่ว่า อ้าว เงินสมัครขวาอยู่นี่
เห็นบ่ปูมีตัวใด
ไม่เห็น
บ่เห็น
ว่าผู้ใดตาดีมาเบิ่งเอา
ผมเห็นสองหา
นี่หยังก็
งานแล้วบ่สองหาบ่
คือขึ้นเร็วแต่ว่า
สองห้าพี่น้องสองห้า
มาเบิ่ง เบิ่งเอา
ปูว่าของก็เห็นสิปู
เอ
โอ้เพิ่นของก็ขึ้นให้เย็น
อย่างมาเมื่อกี้เนี่ยเอา จะมีพ่น
สองห้ากับเจ็ดสาม
ตัวเก่าบ่เห็นพ่นตัว
พี่น้องเห็นบ่อยู่หมองดำๆเด้อ
นี่มองกันพ่อใหญ่ไหวพ่นก็นอนอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หมองกันที่พ่อใหญ่ไหลมาขอ
เออโอ้ยกล้องก็คือเขางามกับหนามพอดี
โอ้ หัวล้นตำน้ำ
<laughs> เอา
ยัง
พี่น้องเบิ่งอยู่ว่างนี่ครับนี่
ข่อยว่าแล้วยังว่าบ่ได้พ้นนะ
นี่
ไป
นี่มุมนี่
สายทหารเจ้าสิไปบอกยังไง
นั่นย่างไปทางไหน
นี่นี่
นั่นย่างไป
เอาเห็นตัวใดพิมพ์ในเด้อครับเด้อ สองห้า เจ็ดสาม
เข้าไปเบิ่งเห็ดเพาะ
เออเบิ่งเฮ็ดพอ
เอาครับ
ปูอีหยังขอ
ขันผู้ใดเห็นเป็นตัวใดพิมพ์ให้ในเด้อ
คนมาน่ะ
ไปพี่น้องไป
ปูอพอลโล เอฟสิบหกปูอพอลโล
ไปถอยถอย
นั่นละไปขอเลขห้าน้อยน้ำเล่าหัก บอดกดหลังต่อของปูนั่นละ
โอ้มีปูให้
เราจะไปที่ผม เพราะเราจะไปกัน มันใช่ผม ว่าได้มาเนี่ย
ปล่อยม้วนว่าจันเมื่อวาน ม้วนจนฮอดค่ำมุกไปฟ้อนว่าจันเมื่อคืน ได้กินมันแกงเฮ็ดบ่เบิ้น ดีใจเนาะ บ่ได้ลงหอดเหล้าให้กูเลขเหล้ากู เฮ็ดพออยู่เดินวัดอยู่ข้างนอก
ไปไปเดินไปเดิน
ไปออกไปซะ ไม่เชื่อดอก ทำมาออกกำลังกายละเมื่อ กูเราก็เหงาเฮามาเราก็ต้อง เราก็พ่อมาเก็บ
เอาคือย่างไปจังสั้นเจ้า
เอาเขาก็ย่างออกไปนี่เด้ เป็นยัง อันนี้ได้ย่างมากเหมือนน้องแกง
ส้มปลาส้มปลาพี่น้อง ส้มปลา
แกงแล้ว ดินลมบัวบัวดีดีเนาะ โอ้ยขันเฮ็ดออกมันก็หลายปัญญาแล้วนี่เป็นยัง เตือนอยู่ดิขันเข้ามาพ่อยมัน เขา <laughs> พูดอ่ะ
คนนะ
เตือนแล้ว
อยู่ในป่าคนละสมปู
มองเพิ่นนั่น นี่หลังนึงนี่นี่สองหลังนี่กระท่อม
อืม
เนี่ย เพิ่นที่เดินจงกรมปฏิบัติอยู่ใน
เจ้าสิเว้าเรื่องเรียกอยู่บ่
เป็นเว้าอยู่นี่ละข่อยสิได้เมื่อ
เอาก็
เอาเจ้าสิว่าไปหาเฮ็ดพอบอก
เอา เอาเว้าแล้วก็ไปหาเอาเว้า
ว่า เดี๋ยวป้า
มันก็จะได้เมียบ้าน ทายเด้อ
เรามีสายทหารมาฝากว่าสั่นเดี๋ยวจะเฝ้า
อาศัยอาสมในป่าปูนี่นะคือบรรยากาศนี่
เอาขออนุญาตเพิ่นแน่เด้อเจ๊ ขออนุญาต สถานที่เพิ่น
สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง พุ่มพระปูแม่ยา พุ่มปูชีปะขาวก็ได้ มื่อนี้ลูกหลานขออนุญาตในเด้อ
ใช่
สิบมาบอกเลขสายทหารไปสารแน่มา ตอนนี้ไปหาเห็ด
หาเห็ดอยู่ในป่าบนไปหาหาแล้วเดี๋ยว
เมื่อย ตอนนี้อยู่ในป่า
อืม
หาเห็ด
นู้มองใดนี่เจ๊
ป่าซา
ปราซา
ปราสาท
แมน
ปราซาวัดปูลึกลับ
ป่าซาวัดปูลึกลับมองเพิ่น
อืม
ฝังคนไว้แบบบ่ได้เผา
อืม
ละ
โอ้เป็นตาย่านแท้เราจังสิฟังบ่
ละ เออ
ฟังแบบบ่ได้เผา
ฟังแบบบ่ได้
ฝังแบบบ่ได้เผา
ฟังจังไดเนาะแบบบ่ได้เผา
เออ
เผานี่
แบบว่าอันคนตายแล้วเนาะแต่ข้าวตะกี้เนาะเพิ่นบ่มีหม่องไปไปเผาไปหยังอะสินะเพิ่นก็มาฝังไว้อยู่แถวนี้นะเนาะ
ครับ
บ่ที่นี่เฮาก็ได้มาเนาะพี่บ้าเนาะ <laughs> แต่เขามาปาซาเฉย มาเป็นแต่นายแท้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ยุ่งกำลังยุ่งลุ่มข่อย
สเปรย์ยุ่งอยู่สิ
ยุ่งขนาดเลยอ่ะพร้อมเนาะ
อ่ะ
สายทหารนะค่ะเด้อ
มาครบไปทั้งใบเขียวบ่นี่
อืม
บอมาสายเดียว
มาแต่ใบ มาใบยัง
มาใบแดง
มาใบแดง
ทีมันมาศูนย์
สายทหารใบแดงมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเจ๊งวดงวดก้อนนี่ใบแดงมายังเหรอ
มาศูนย์
ศูนย์กับหยัง
ศูนย์เขาไปเด้หัดก่อนเนาะ
ศูนย์
มาศูนย์ตัวเดียวใบแดงอืม
ตัวเดียว
อืม
ปรากฏวันก็ออกสามศูนย์เด้
งวดนี้มานี่เลย
เพราะว่าใบแดงมันนี่กินมีตัวเดียวเท่านั้น
ใบแดงสิมีตัวเดียว เขากำชับมาเลยมาเมื่อคืนดึกๆบอกไว้เลยว่าสายทหารมา เหนียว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  บ่เบาเลย
ตัวใดล่ะตัวใดล่ะ
เก้า
มา
วิ่งเก้าสิบล้าน
อืม
เก้ามา
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
เก้าเม็ด
เม็ดเดียว
ไว้มาทางนี้เจ๊ไว้มาทางนี้บัดนี้
สี่เก้าห้า
มันมืดมันมืด
โอ้ยบ่เห็น
เดี๋ยวที่เขียนดอกวิ่งเก้าบ่
มันมืด นี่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 
เก้ามา
แมน
นี่
จับไว้นิ่งๆสักก้อนสินะ
ให้มาเม็ดเดียว
มันเหลี่ยม
แม่น
ด้วย
เม็ดเดียว
สี่เก้าห้าสามตัว
เมื่อแห้ง
สามตัวมีสี่เก้าห้าด้วย
แม่น
วิ่งยังก่อน
วิ่งเก้า
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์
สิบล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่แหละ ว่ามันแล้วมาศูนย์ เม็ดเดียวเพิ่นบอกว่ามันเป็นพศเกิด อ่าทางในเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่เก้าห้าให้ไปยิบจองไว้เลย ซื้อก่อนอันฮอดเมื่อละอัน อืม
สามตัว
สี่เก้าห้า
มาเอามาให้ข่อยเบิ่งใกล้ๆในบ้าน
สี่เก้าห้า
เขาจำได้ยกปีกายเขาถือสามตัวตรงกับตัวนี้ละ
เดี๋ยวเด้อใจเย็นๆเด้อ
อืม
แต่ว่าแห่งออก
โอ้ย
เก้าเอ้ห้าเก้าสี่
เก้าเม็ดเดียวตัวเดียวเลขขยันเนาะ
อืม
วิ่งเก้าเท่าไรก่อน
วิ่งเก้าสิบล้านเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
สิบล้าน
อืม
สามตัวเม็ดเดียวสี่เก้าห้า
แม่น เพื่อนบอกว่า
สายทหารพี่น้อง
เจ้าหามฟันได้ยัยอ้วนมาสั่น
ใบแดง
อืม
ใบแดง งวดนี้จะไปจัดไว้เลยสี่เก้าห้าคนนะ
วิ่งเก้าสิบล้าน
สี่เก้าห้า
เห็นบ่ เห็นบ่
มาล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ยฮอนฮอนฮอน ตอนนี้ยุงกำลังลุม
สี่เก้าห้า
มามาเขี่ยยุง เมื่อแม่นผู้นำเบาหวานขึ้นระบบพุ่นนะ
มาบริจาคเลือดป่ะเจ้า
อืม เห็นบ่
มีงวดที่ผ่านมาเนาะ สายทหารใบแดงมาศูนย์
มาศูนย์
งวดนี้มา
มาเก้า
เก้า
งวดงวดนั่นกับเขาเนาะ
วันนั้นเขาทั้งบนทั้งล่าง
กดก้อนๆเขาอยู่
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดก่อนพุ่น
สายทหารนี่ถ้าใบแดงนี่ส่วนมากจะไม่พลาดไม่พลาดได้หละเนาะค่ะเจ๊
บ่พลาดแหละ บ่พลาดเลย
อืม
แต่
ตอนนี้
วันนี้มีให้อีกนะคะสามตัวเม็ดเดียว
แม่นสี่เก้าห้าให้ไปหาซื้อไปเลยห้าเก้าเก้าห้าซึ่งมันตรงกับเลขรถของ เลขพศเกิดเนาะแล้วซึ่งมันตรงกับเลขรถของหลวงปู่แสงเนาะที่มรณะอย่างหนึ่งเนาะอืมห้าเก้า
อืม เจ้
ไม่ฉะนั้นแล้วฮอดมืออันทันทีเลย
มันท่านหอดมือไปเขาอั้นไว้แล้วดิน่ะ
อันไว้แล้วเรียบร้อย ไม่ฉะนั้นแล้ว ตอนนี้ผู้ใดไปพ่อ ไปหยิบจับไปก่อน
เลย
ถ้าอาจารย์ล็อกลงมาเฮ้าตายเจริญแน่น
ลอตเตอรี่
<laughs>
อืม
นี่เลยนะคะ แคบไปเลย เจ้าไปจดไปเลยเอา ยุ่งกินข่อยแห้งตอนนี้
มาแล้วได้สายทหารสีแดงสี่เก้าห้า
เขาให้เจ๊จินดาถือให้แน่นะน้ำเจ้าน่ะ
เอามา
เออ นั่นมันก็สิเห็น
นี่
แต่ว่าตัวหนังสือเขาบ่งาม
น้ำกัน
เขาก็เลยเอาผู้เดียว
งามแล้ววันนี้คันมันบ่หลายตัว
งามบ่งามกระสร้างขอให้มันถือ
อืม เอาพี่น้องแคบหน้าจอเลยครับ อยู่ในป่า จักน้อยก็สิได้แล่นนี้จากกัน
เป็นหยังขึ้นแลน
ยุ่งกัด
ยุ่งกัด จักกิหยังแน่แล้ว
ปูไปแล้วดิ
ฮะ
ปูเราไปแล้วดิปูเราบริถาเฮาดิ
ปูปลาเอาไว้แล้วเด้อ
เฮ้ย
ห้ามหลงทางกันแล้วกัน
อันนี้
อยู่กลางปราสาทพุ่นนี้นี่
ตายอยู่ในกลางโคกพิภาษาครับ
อืม เลขสายทหารใบแดงหนึ่ง
โคกพิภาษากับว่าโคกพิภาษา
ทหาร
กคหกหก
เนี่ยที่เพื่อนว่าฟังดิ
ใบแดง
อืม
วิ่งเก้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์ สามตัว
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์บ่
แม่น
แม่น
สี่เก้าห้า
ตอนนี้ยุ่งกำลังลุ่มข่อยแล้วไป
อืม
ฮะ
เอา
อ่าโอเคครับ
โอเคโอเคค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
รวยๆปังๆค่ะ ยุ่งไหลายค่ะพี่น้องไป
สาธุ
ครับไปบายนี่
ไปเฮ้ย
เอาเอา
ไป
เฮ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ยไปกันแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เอาข้างใดเดี๋ยวนี้เอาเจ้าสมมติเขา